อันนี้ก็จะเป็นหอยที่เราแกะออกมาและล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็หมัก ปรุงเครื่องไว้แล้วค่ะ วันนี้เราไม่มีเนยนะคะ มันต้องใส่เนย ปักกับเนยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะไปซื้อเนยค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุด และ เปลือกหอยนี่ก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ นี่นะคะ วิธีทำ หอย Weinbergschnecken นะคะ เขาชื่อ Weinbergschnecken ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารขึ้นรีสอร์ทเลยนะคะ แต่ของเรา หากินได้โดยไม่ต้องซื้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะ ทำยังไงกินนะคะ เดี๋ยวพี่บัวจะแชร์ให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่บัวจะมา แนะนำการ อบหอย Weinbergschnecken นะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ อันนี้ก็ เป็นเปลือกหอยที่พี่บัวเก็บมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด ต้มแกะหัวออกแล้วก็ นำมาล้างให้สะอาดแล้วนะคะ พี่บัวก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> หัวหอยที่เราแกะเสร็จแล้วที่เราเก็บมาเมื่อวานนี้ แต่เรายังไม่ทำเพราะเรายังไม่มี เนยนะคะ เมื่อวานไม่มีเนย ก็เลยต้องรอทำวันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันหยุด ประจำโลกนะคะ คือวันแรงงานนะคะ ไม่มีร้านไหนเปิดก็เลย มารอทำวันนี้ค่ะ วันนี้พี่บัวก็จะมีหอยอันนี้ก็คือหมัก เกลือแล้วก็ พริกไทยไว้แล้วนะคะ นี่ปรุงรสไว้แล้วค่ะ แล้วก็จะมี เนยนะคะไม่ใช่ยีสต์ นี่ค่ะ แบบยีสต์ป่นอย่างนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะเนย เขาเรียกว่า Kräuterbutter นะคะ เนยแบบผสม เครื่องปรุงมาแล้วเหมือนกัน เป็นพวกมี Kräuter ในนี้ค่ะ มีผักมีอะไรในนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่บัวก็จะมา นำหอยเนี่ย มาหั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะ ตอนแรกพี่บัวว่าจะทำใส่ทั้ง ตัวหอยเลยมันคงจะชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ ก็เลยพี่บัวจะ นำมาหั่น นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นำมาหั่นก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ชิ้นใหญ่เกินไปค่ะ หอยชนิดนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำ จะมี กินในร้าน อาหารนะคะในรีสอร์ทใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่าแพงค่ะหอยชนิดนี้ เอาละค่ะรอเดี๋ยวให้พี่บัวหั่น เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่บัวจะมา เอาเนื้อหอยเนี่ยใส่เข้าไปในตัวหอยแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ นี่เนยเราก็จะมาแกะปอก ออกนะคะ เขาก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีแรกพี่บัวว่าจะตักใช้ช้อนตักเอา มันคงจะ ไม่ ดีนะคะพี่บัวก็เลยจะมาตัดเป็นชิ้นนะคะ นี่ค่ะพี่บัวจะ นำมาตัดเป็นชิ้นลูกเต๋าอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะ ได้กรอบง่ายขึ้นนะคะใส่ตัวหอยได้ง่ายขึ้น
Ist seine Anziehungskraft schwächer. Es ist nur noch der Fluss, in dem Zwei ein schwarzes Loch komprimiert ist. Ein Stern mit der Masse unserer Sonne könnte einem schwarzen Loch von der Größe einer Kleinstadt kollabieren. Das ist eine extreme Dichte. Zum Vergleich, die Sonne hat eine Durchmesser von etwa 1,4 Millionen Kilometern, während eine kleine Stadt nur etwa 10 Kilometer lang ist.
หั่นเป็นลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ
Stell dir vor, du würdest den gesamten Eiffelturm auf die Größe eines Panzerübertanks komprimieren.
อันนี้ก็ผ่าเป็น 3
Das ist der Vergleich unserer kleineren. Sie als Löcher zu bezeichnen, ist Darlegung in Bezug auf das, was sie in ihrem ewigen Anstrengungen direkt, nicht in Bezug auf das, was sie sind. Das wird schnell extrem kompliziert. Und das schwarze Loch hatte keine Löcher. Was ist es dann? Technisch gesehen ist es eine Kugel. Ein Raumvolumen in der Form einer Kugel. Schwarze Löcher bestehen aus zwei Teilen, einer Singularität im Zentrum und einer hypothetischen Grenze an der anderen Seite.
โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปก็ เราจะใช้ เราจะนำ หอยเปลือกหอยที่แกะ ทำไว้แล้ว ล้างสะอาดไว้แล้วนะคะ เราก็จะ เอาเนยเนี่ย เอาเนยใส่ไป1ชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หอยนำหอยที่ เราเตรียมมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จับ แล้วก็เราก็จะ เอา ตัวหอย
Die kleinere Volumen enthalten oder die Schwerkraft stärker. Da ihre Masse kleiner ist, ist es nicht möglich, einen Stern von einem Schwarzen Loch zu unterscheiden. Eine kleine Dichte bedeutet äußerst niedrige Masse und damit funktioniert ihre Schwerkraft. Der Ereignishorizont ist etwas,
เราก็จะใส่ใน
vorstellen, ein
หอยตัวหอยกลับคืนไปนะคะ แล้วก็
das Zentrum Punkt ohne Wiederkehr bezeichnet
จับยัดลงไปอย่างนี้ค่ะ
Schaltung worauf alles in das Zentrum gezogen wird.
ช้อนใช้ช้อนเล็กๆนะคะ จับยัดลงไปแบบนี้ค่ะ
Das gilt jedoch nicht. In diesem Sinne sind schwarze Löcher technisch gesehen keine Objekte, da sie im Wesentlichen aus Materie bestehen.
แล้วเราก็จะเอาใช้เนยนะคะ เนยที่เป็นเนย แบบนี้ค่ะ จับยัดลงไปค่ะ
Da alles, was eindringt, in das Zentrum fällt und in einem Bruchteil einer Sekunde
ยัดลงไปแบบนี้นะคะ
Da schwarze Löcher
แล้วก็ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้อบนะคะ จะใช้ ภาชนะแบบนี้ไปอบ
Und
มาค่ะ
Wellenfeld erzeugen, ein Konzept, das Raum und Zeit im Skybox
เราจะมา เอาเนื้อหอยใส่ ปุ๊บ
Jahrhundert später, im Jahr 2015,
ทำไมโต๊ะมันรู้สึกแคบจังวันนี้ ใส่เนยลงไปนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ตัวหอยลงไปค่ะ กดนิดนึงนะคะ
Schwarze Löcher lassen sich aufspüren, indem du ihre Auswirkungen auf die Umgebung
กดนิดนึงค่ะ กดจะได้ เขาจะได้
werden und Strahlen aussenden, die du dann
เข้าไปลึกๆนะคะ ตามด้วย ยีสต์ค่ะ
Bilder schwarzer Löcher entstehen wurde, das erste Bild eines schwarzen Lochs und seine Schatten
แบบนี้นะคะ
Messier 87 einen Teil des
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ
Das Bild zeigte einen Meteoriten mit einer 55 Millionen Lichtjahre Entfernung, der ein schwarzes Loch umgibt und 6,5 Milliarden Mal massiver ist als die Sonne. Diese Halo ist eine Art Hitze, die vom heißen Gas ausgeht.
Das an dem Ereignishorizont, dem äußersten Rand des schwarzen Lochs, herumwirbelt, während es angezogen wird. Wenn du von schwarzen Löchern hörst, fragst du dich sicherlich, was in ihrem Inneren vor sich geht. Aber was passiert, wenn du hineinschaust? Glaub uns, du willst es nicht herausfinden, denn egal welche Art von schwarzem Loch du wählst, die Prognose ist nicht so gut. Angenommen, du springst in ein stellarmassiges schwarzes Loch mit hohem Gehalt auch an Licht. Da kommt dann in einem Verfassungsweise als Spaghettifizierung des Antriebs Spektakuläre Realität. Die Löcher auf der schwarzen Lochbrille von heftigen Boosten Sonnendrücken und gleichzeitig innen. Das Ergebnis? Spaghetti.
ใส่เนยใส่เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆเขาก็จะอร่อยด้วยค่ะเนยที่แบบ
Dieser Löcher und einen großen Zu machen,
มีผสมเครื่องปรุงมาแล้วแบบนี้ค่ะเนยสำเร็จรูปนะคะ
Kandidat für diese einmalige Entdeckungsreise. Es handelt sich um ein supermassereiches schwarzes Loch im Zentrum der Milchstraße, das einen geschätzten Durchmesser von Millionen Kilometern hat und 4,31 Millionen Sonnenmassen enthält.
อย่างนี้ค่ะ
Zwei Astronomen, Bruce Berry und Robert L. Brown, entdeckten es 1974, benannten es aber erst 1982. Die Reise in Sagittarius A zeigen Lichteigenschaften, die das Rad des Ereignishorizonts um den Punkt Null herkehrt. Von dort aus kannst du rausblicken, aber niemand kann dich sehen, weil jedes Licht auf einen zurückgeworfen wird. Die Purzner Ansicht ist, dass der Weiße Schwarzer Löcher die Gesamtkraft aber geringer ist, sodass du nicht in Spaghetti verwandelt wirst. Aber warte auf diesen Schreck Nachricht, du wirst nicht vom Arm zu entkommen oder
แล้วเราก็จะมาวางเรียงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
des Weißen Lochs. Einfach ausgedrückt,
วางเรียงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปใส่ตู้อบนะคะ ใส่ตู้อบค่ะ อันนี้ก็จะ เราก็จะกรอกอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดเตาอบไว้นะคะ เตาอบ 200 องศานะคะ เราก็จะใช้เวลาอบ 40 นาทีเท่านั้นนะคะ ตามสูตรของคนชาวเยอรมันทำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ 40 นาทีเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ แล้วปิดค่ะ ตอนนี้ก็หอยเราก็ได้ 40 นาทีแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาดูหน้าตาหอยของเรานะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเพื่อนๆ เราก็ปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดแก๊สก่อนค่ะ ปึ๊บ โอ้โหหน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หน้าตาดีมากค่ะหน้าตาสวยเหมือนคนทำเลย ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็มันเป็นส่วนที่เหลือนะคะ ก็ทำดีกว่า เราจะไม่ทิ้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ อันนี้เราก็จะ มาจัดใส่จานนะคะเพื่อนๆอันนี้จานพี่บัวก็ทำแบบ ง่ายๆเนาะพี่บัวผักพี่บัวไม่ชอบซื้อผักค่ะพี่บัวก็จะใช้ผักที่สวนนะคะ เป็นผักชีไทยบ้านเรานะคะปลูกเองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ